หวัดดีนารูโตะ ผมกูนี่คือโคตรเบียวเลย ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่ครับผมวันนี้นะฮะอยู่ในรายการหวัดดีนารูโตะรายการที่น้องๆทุกคนถามหากันมาแบบ มึงไม่เกรงใจกูบ้างเลยมันไม่ใช่ว่ากูจะทำมันได้บ่อยแบบโอ้โหอาทิตย์ละคลิปอะไรขนาดนั้นนะเว้ยเพราะว่ามีมแต่ละอันที่เราเลือกมาเนี่ยเราเลือกสรรมาดีแล้วโอเคป่ะก็รายการนี้เนี่ยมันอาจจะมีไม่ค่อยถี่มากนะครับแต่ว่าพยายามจะทำให้ถี่แล้วกัน <laughs> ฮ่าพูดถึงอะไรที่ถี่นี่คิดดีไม่ได้เลยนะซึ่งรายการหวัดดีนารูโตะนะครับเป็นรายการที่ผมจะมานั่ง react นะครับทุกอย่างบนโลกโซเชียลนะครับผมที่เกี่ยวกับนารูโตะนั่นเองเป็นการ react นะครับในสไตล์ติ่งนั่นเองนะครับผมถามว่าทำไมผมถึงติ่งนารูโตะล่ะ มันก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะชุดไม่ว่าจะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นโอ้ยเรียกได้ว่าถ้ากูเปลี่ยนชื่อได้กูคงเปลี่ยนชื่อเป็นนารูโตะแล้วอะทุกวันนี้จากช่อง รีแอคชั่น ช่อง Roblox นะฮะตอนนี้จะกลายเป็นช่องนารูโตะไปแล้วนะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครเข้ามายังไม่ได้กด subscribe ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดด้วยนะครับผมและที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วผมจะแปะ playlist หวัดดีนารูโตะนะครับผมไว้ตรงนี้เลยนะครับบน ขวา <laughs> นะฮะหรือว่ารอจบคลิปนี้ค่อยไปดูก็ได้นะครับผมจะรวบรวมรายการหวัดดีนารูโตะ มีมแรกนะฮะมาจากคุณ ขวัญชีนะฮะคนจีนก็เฮียแล้วนะฮะคนหรือเป็ดวะนั่นสรุปมันอ่านว่าอะไรวะ
Unkai.
มันไปอ่านว่าคายได้ไงวะภาษาเวียดนามด้วย
Quan chi.
อ้าวกวนจีเฉยหรือต้องเขียนอย่างงี้
Quán chỉ.
กวนจีโอเค <laughs> เดี๋ยวเฮ้ยมึงอย่าทำอย่างงี้กับโตกูดิโหมึงทำเสื้อโฮคังไงกูเสื่อมเสียหมดเลยโอ้ยนี่ขำไม่ทันขำแต่ถ้าเป็นกูกูว่าขำอะนะฮะคือทำไมเอาโตกูไปตั้งอย่างนั้นนะอันนี้คือภาพจริงใช่ไหมฮะไม่ใช่ตัดต่อใช่ไหม <laughs> ถ้าแบบว่าดึกเดินเข้าไปในห้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไฟมืดๆสลัวสลัวแล้วมาเจออย่างงี้นี่กูว่าไม่ฮานะฮะกูว่าน่ากลัวนะโอ้โหนะครับผมคือจะสูงไม่สูงไม่ว่าแต่ช่วยดึงกางเกงขึ้นไปดีๆหน่อยแม่งเอ้ยตาแต่บ่ายยืดนะ <laughs> แม่งยืดจริงโอ้โหนี่คือยืดยันคอนะฮะคือคอนี่ยาวๆแต่คอหนึ่งไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ไม่มีด้วยซ้ำนั่นนะเฮ้ยโตเราไม่รู้ว่านายเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย มีต่อมานะฮะมาจากคุณตินตินนี่มันมาจากตระกูลอุจิวะสินะตระกูลอุจิวะงั้นเหรอถ้าผมเชิญหกคังเงะรุ่น2มา react ได้นี่ถ้าจะดีนะฮะเขาน่าจะชอบอุจิวะเป็นพิเศษแกพูดถึงฉันเหรอ เฮ้ยมาแนวทำอาหารอีกแล้วนะฮะคลิปนี้มาจาก TikTok ด้วยนะครับผม โอ้โหคือเพลงมาละ เอ้ยจะทำคาถาในใจดูเฮ้ยโอ้โหภาษาดินโอ้โหยันแค่สลับซับซ้อนมากฮึบสักที เฮ้ยอะไรวะ <laughs> ยันแค่โคเท่ ขำไม่สัตว์ขำมันไม่ขำด้วยนี่มันคือเรื่องมหัศจรรย์นะฮะ พระเจ้ากูขอเริ่มตอนเขาประสานอินเลยแล้วกันนะฮะ เฮียประสานเฮียอินบางอินแม่งไม่มีด้วยนะฮะไอเฮียแม่งมั่วนะ เฮ้ย มันคืออะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยอหย่างวะเขามีแต่คาถาพ่นไฟไอ้นี่คาถาดับไฟนะฮะโอ้โหผมปรบมือให้นะฮะแหมพวกเชฟอะไรที่มันเกี่ยวกับกระทะร้อนๆอะไรแบบนี้นะเขาชอบมาเล่นแบบนี้นะจริงๆในคลิปที่แล้วคลิปก่อนๆผมก็มีด้วยนะไอ้ที่มันแบบมันพ่นไฟพ่นแม่งเป็นดราก้อนบอลเลย <laughs> ไปหาดูได้นะครับคลิปเก่าๆเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฮ้ยแปลว่าเราเนี่ยแฟนนารูโตะเหมือนกัน คลิปต่อมานะฮะมาจากคุณตินตินเจ้าเก่าอีกแล้วนะฮะโอ้นี่แปลว่าน่าจะแฟนคลับตัวยงนะเนี่ยยุคลุงตู่ก็ไม่รอดสินะแสงอุสา อะไรวะคลิปนี้ก็มาจาก TikTok เหมือนกันนะฮะมอไซค์เขียว <laughs> อะไรวะเนี่ย ไอ้เดี๋ยวอันนี้แม่งจี้มากแล้วคือคนถ่ายอ๋อคือมันเห็นตั้งแต่แรกแล้วนะแต่ว่ามึงไปซูมรถเขียวทำไม โอ้โหนี่มาทั้ง costume มาทั้งหมวกเลย ก่อนจะไปล่าสัตว์หางเนี่ยกูขอขายไอติมให้หมดก่อนนะมันคือรถไอติมป่าวะมันคือรถอะไรวะ ไอ้ยี่กูชอบว่ะเรียกได้ว่าโควิดไม่เข้าใครออกใครนะครับแม้แต่แสงอุตสาเองเนี่ยมีพลังเยอะๆเองเนี่ยนะครับก็ ช่วงนี้มันขัดสนนะวัคซีนก็ยังไม่ได้ฉีดไอ้เหี้ยเศร้าแย่เฮ้ยไม่เอาเราอย่าโยงเรื่องเครียดเด้ก็ช่วงนี้นะโลกความเป็นจริงโลกอนิเมะเขาก็เดือดร้อนกันหมดแล้วฮะโควิดนะฮะบางทีโบรุโตะกูก็เลื่อนฉายก็มีนะครับผมแสงอุตสากูเลยมานั่งทำงานพาร์ทไทม์เดี๋ยวค่อยไปล่าสัตว์หางกันต่อ <laughs> นารูโตะสามารถทำให้ศัตรูทุกคนกลับกลายเป็นมิตรได้โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นอาวุธขั้นสุดยอดของนารูโตะนะนอกจากกระสุนวงจักรแล้วก็คาถาแยกเงาแล้วนะครับเขายังมีปากนะครับผมที่เอาไว้ ไม่ใช่เขายังมีปากที่สามารถเกลี้ยกล่อมศัตรูให้เป็นมิตรได้นะครับดูจากอันแรกเลยนะครับซาบุสะนะฮะในศึกแรกนะครับผมจำไม่ได้แล้วว่าโตะเขาพูดอะไรนะครับผมแต่ผมจำไอ้ฉากนี้ได้ค่อนข้างแม่นเลยหยุดพูดได้แล้วไอ้หนูพูดประมาณนี้ป่ะผมจำไม่ได้แล้วนะบอกจำแม่นไงแต่มันอาจจะประมาณนี้แหละไอ้โตะมันพูดอะไรสักอย่างหนึ่งอะทำให้ซาบุสะกูร้องไห้ต่อมาก็กาละนะครับอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมใครที่ดูภาคเด็กมาเนี่ยนะครับคือเขากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันจนแบบแม่งกินเวลาไปหลายตอนนะเอาจริงแล้วอะกูเข้าใจ feel คนที่แม่งนั่งรอที่ต่อที่ตอนนั้นเลยนะครับว่าจะหงุดหงิดขนาดไหนนะบางตอนนี่ก็ล่อคุยกันไปเกือบตอนแล้วต่อมาฮะนางาโตะนะฮะอันนี้ก็แอบงงๆหน่อยเพราะผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะอันนี้เอาตามความเป็นจริงนะครับผมถ้าเราบุกไปเจอศัตรูเราแล้วนะครับผมรู้สึกว่านารูโตะสามารถฆ่านางาโตะได้ง่ายๆเลยนะครับไอ้คนนั้นนี่คือแบบ <laughs> และนางาโตะเนี่ยก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับและตัวมันก็แบบมันอยู่นิ่งๆอ่ะเข้าใจไหมถ้าโตะจะฆ่าเนี่ยผมว่าฆ่าได้นะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คุยกันนะครับผมแล้วสามารถเปลี่ยนใจนางาโตะได้เรียกว่าเล่าไปหลายตอนนะฮะนี้ส่วนโคนันนะฮะแน่นอนนะครับผมนางาโตะว่าไงกูว่างั้นนะฮะคือ พลิกไวมากแต่จริงโคนันเป็นตัวละครที่ผมชอบมากอีกตัวหนึ่งนะครับผมรู้สึกว่ามันหน้าตาน่ารักอ่ะจริงๆผมชอบพอๆกับซากุระด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่าเสียดายนะฮะตัวละครนี้บทมันน้อยไปหน่อยนะฮะแล้วบทมันไม่ค่อยเด่นมากเป็นตัวที่ผมรู้สึกว่ามันเอาไปต่อยอดได้ไกลอ่ะและเป็นตัวละครที่จริงๆแล้วไม่ควรตายด้วยหรือควรตายวะไม่รู้เหมือนกันส่วนโอบิโตะนะฮะ อันนี้ก็ใช้เวลาเกลี้ยกล่อมอยู่นานเรียกได้ว่าเขาสามารถ สานความปรารถนาของคาคาชิได้นะครับผมคือคาคาชิก็คิดว่าเฮ้ยกูแม่งเสียเพื่อนกูไปแล้วนะครับผมพอกลับมาเจอกันอีกก็แบบ เศร้าทำไมมึงถึงเป็นแบบนี้พยายามจะเกลี้ยกล่อมนะพยายามจะนู่นจะนี่นะครับผมไม่สำเร็จฮะแต่พี่โตแล้วฮะทำสำเร็จเพราะปากฮะจริงเหรอ <laughs> เออว่ะไอ้เหี้ยเออว่ะไอ้เหี้ยกูลืมตัวนี้ไปได้ไงวะเออใช่เอ้ยผมว่าอันนี้น่าคิดนะเพราะว่ามาดาระเนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่เอาจริงๆมันเก่งมันเก่งแบบ ผมเข้าใจนะอย่างเพนเงี้ยมันก็เก่งเหมือนกันนะเว้ยแต่มันยังมีความเป็นคนอยู่มันยังมีช่องโหว่บางอย่างมันมีปมในใจบางอย่างนะครับมันมีความเชื่อนะครับผมแต่มันต่างกับมาดาระนะฮะมาดาระมีความเชื่อก็จริงเป็นความเชื่อที่แรงกล้าด้วยแต่เชี่ยนี่นะฮะมันไม่คุยนะครับผมบทสนทนาระหว่างนารูโตะกับมาดาระเนี่ยผมนึกแทบไม่ออกเลยนะคือ2คนที่แทบไม่ได้คุยกันเลยนะฮะแม่งใส่กันอย่างเดียวเลยนะครับผมนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่นารูโตะไม่สามารถเปลี่ยนใจเขาได้นะฮะไม่สามารถทำให้เป็นมิตรได้นะ ไอ้เหี้ยกูลืมมึงไปได้ไงว่ามาดาระไอ้พวกอุจิวะแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็น character ที่คนเขียนเขาวางไว้แล้วแหละนะครับผมคือไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวที่ผมว่าช่องโหว่มันน้อยไอ้เหี้ยมัน ชนะมึงยังไงงี้ก่อนตอนกูดูกูยังนั่งคิดอยู่เลยไอ้เหี้ยจะชนะมันยังไงวะไอ้เหี้ยนี่มันดูไม่คุยเลยวะไอ้เหี้ยมันใส่อย่างเดียวแล้วแม่งเก่งด้วยนะผมไอ้ห่าทำนู่นทำนี่ไอ้เหี้ยมึงเป็นพระเจ้าเหอะเป็นตัวละครที่มีช่องโหว่น้อยเหี้ยทางเดียวก็คือแบบต้องให้คนที่มีฝีมือการต่อสู้ที่เก่งกว่ามันมากำลาบมันอะ ก็สำหรับวันนี้นารูโตะนะครับผมจะแบ่งเป็น2 part นะครับผมเพราะว่าตอนแรกที่อัดเนี่ยผมก็ไม่คิดว่าจะเป็น2 part นะตอนแรกๆผมพยายามจะรักษาเวลาละแต่ว่าไอ้เหี้ยเวลามันแบบไอ้แม่งกูดูแล้วมันเพลินแล้วแม่งมันแม่ง แผ่ขยายรากเป็นต้นไม้เลยก็เป็นว่าเดี๋ยวเรารอดูคลิปต่อไปกันแล้วกันครับผมซึ่งผมรับรองว่าเด็ดแน่นอนนะโอเคนะครับผมก็เอาไว้เจอกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเราด้วยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันเยอะๆแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนเลยครับผมสวัสดีครับจะแบ่งเป็น2 EP ทำไมวะเนี่ยฮะคนดูเขารอดูเนี่ยแต่ทำคลิปเดียวมันก็น่าเบื่อไม่เอาเราแบ่งเป็น2คลิปอะไรดีแล้วเขาดูแล้วเขาจะได้มาดูอีกไงใช่ไหมนี่เราเผยกลยุทธ์กันแบบนี้เลยนะฮะ